สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต้มน้ำหวานนะครับ เพื่อนำไปขายและจำหน่ายนะครับ บอกวิธีง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะต้มน้ำกีวีนะครับ อันดับแรกก็คือ เอาน้ำใส่หม้อนะครับ ค้างเตาแก๊สแล้วก็เปิดนะครับ แก๊ส น้ำที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือใช้ 8 ลิตรนะครับ ประมาณ 8 ลิตร พอน้ำเดือดนะครับ ต้มจนน้ำเดือด น้ำตาลนี่ใส่โลนึงนะครับ ตาลทรายแดง พอน้ำเดือดก็ยกเทเลยครับ เทใส่ภาชนะนะครับ นี่นะครับ น้ำ 8 ลิตรนะครับ นี่ 8 ลิตร ต่อน้ำตาล 1 กิโลนะครับ แล้วก็ทำการคนครับ คนให้น้ำตาลทรายแดงละลายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็น้ำหวานนะครับ ที่เราเลือก วันนี้ผมเลือกเป็นกีวีนะครับ น้ำ 8 ลิตร ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ดู 4 ใน 5 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ชอบเข้มข้น ก็ใส่เยอะนะครับ ถ้าไม่เข้มข้นก็ใส่เอาตามปริมาณที่เราต้องการนะครับ คนๆๆนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันเนี่ย ประมาณนี้ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จ